รู้สึกว่าเออสิ่งที่เราเล่นไปดีกว่าตอน pilot เยอะมาก
ใช่ใช่ใช่
เออ
เยอะมาก
อ่ะตอนนี้เสียงในหัวมันคิดยังไงว่ามันดียังไงนำเสนอมาเสียงในหัว
ใช่
คือด้วยด้วยกลิ่นในความรักของคุณพระนายกับแก้วตาเนี่ย
สิ่งในหัวยาวมาก
อืม
ใช่เล่าเรื่องเดี๋ยวเล่าเรื่อง
เออเราเรื่อง
อ่า
ความรักของคุณพระนายกับแก้วตาเนี่ยเรารู้สึกว่ามันเป็นความรักที่มัน อบอุ่นแล้วมันน่ารักมากเวลาแบบบิล
อืม
เออ
ลี่เบฟรู้สึกในตัวละครเขารักกันแบบว่า
จริง
มันมีแต่ความรักที่ อบอุ่นนะ
อินนะเขาอินนะเพราะว่าวันวันปิดกล้องวันสุดท้ายอ่ะถ่ายซีนสุดท้ายแล้วมันเป็นซีน in love กันอ่ะแล้วเขาเขาอินจนเขาร้องไห้เลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มัน off scene มันอะไรอย่างเงี้ยคือแบบผมรู้สึกว่ามันคิดในใจว่า มันเป็น ซีนสุดท้ายที่เราจะได้เป็นเขาแล้วนะ
อืม ใช
เป็นซีนสุดท้ายที่เราเป็นตัวแทน
่
ในการที่แบบถ่ายทอดเรื่องราวความรักของเขาทั้งคู่อย่างเงี้ยมันเลยรู้สึกว่า
อืม
เราอยาก เราอยากเล่นมากกว่านี้
อืม
เพื่อให้แบบว่าตัวละครเขามีชีวิตมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
แสดงว่าจริงๆบินนี่ก็เอาเขากลับบ้านไปด้วยเหรอ มันมีติดกลับไปไหมหรือว่าไง
เออบิลลี่กับคุณพนายนอนกอดกันทุกคืนครับ
อะไรนะ
จบบิลลี่กับคุณพนาย
บิลลี่กับคุณพนายนอนกอดกันทุกคืน
นอนกอดกัน
ก็คือคนคนเดียวกันเหรอ
ได้ผมเล่นเป็นคุณพนายครับ
ไม่กอดใครไม่รู้ด้วยแล้วนะ
เออ อันนี้เรื่องไม่กอดกันเหรอหรือว่ายังไง
พูดไปเรื่อยนะ
คุณพนายเป็นผี
อ้าวเมื่อกี้บอกไม่มีผี
เออ ไม่เป็นวิญญาณน่ารัก
อ๋อวิญญาณน่ารักน่ารัก
วิญญาณโปร่งใส
เนี่ย เนี่ยวิญญาณเนี่ยเนี่ย
วิญญาณเอาเป็นวิญญาณ
ผมเล่นเป็นวิญญาณ
ใช่
อ่า
น่ากลัวไหม
อ่าอ่า
กลับมากลับมาหลุดเฟรมหลุดเฟรมเนาะ
น่ากลัว อ๋อลูกเฟรมลูกเฟรม
อ่าแล้วเราเป็นยังไง
ลูกเฟรม
วิญญาณโปร่งใสเขาเป็นวิญญาณโปร่งใส
เป็นวิญญาณวิญญาณเป็นผี
สงสัยเลยเหรอ
โปร่งใส
แห่
แม่แม่ด้วย
ใช่ น่ารัก
แห่ด้วยมีแห่ด้วย
เออ
เออ
อ่ะแล้วเราเป็นไงบ้างเราติดไหม character
เราก็เราก็ติดซนติดเชิดแล้วก็
ติดเช
ติดวิกด้วย
เออ
ติดวิกจริงติดวิกจริง
ติดเอาผมยาวๆนะ
<laughs> ผมยาวผมยาวผมยาวบางวันก็รวบบางวันก็ปล่อยบางวันก็มวย
ติดวิกจริง เฮ้ย แต่ผมชอบนะผมผมชอบตอนเขาติดวิกนะผมอยากเขาติดวิกตลอด
ทำไมอ่ะ
ผมสวย
อ่ะแล้วเวลามันมันต้องเข้าฉากถ้ามันต้องเข้าฉากอ่ะ
โอ้โห
โอ้มันก็
เออ
ตอน
มันก็ไปอยู่บนหน้าเขาอะ
เอาเหรอ
ตอนหอมตอนอะไร
เออกินตับบ้างนะอย่างงี้เหรอ
กาวฉ่ำ
<laughs>
หลายซีนแล้วที่ที่คุณมะนาวก็ได้
แต่ว่าต้องทำยังไงหอมเสร็จแล้วต้อง
แก้วตา
ยิ้ม
หอมเหลือเกิน
เออ
แต่แต่เสียงในหัวคือ
โอ้ยเหม็นมากโอ้โห
เออ
กลิ่น
กลิ่นกาวเนาะ
ไม่แกไม่แกไม่ฉันเข้าใจที่แกบ่นเพราะว่าฉันก็เหม็นเอง
โอ้ยยึดอยู่ที่หัวครับ
แสดงแสดงว่าเบนก็มีปัญหาการจิกวิก
มันมัน คือถ้าถ้าสมมติว่าเริ่มกองแปดโมงเช้าเนี่ย ทุกคนอ่ะจะเริ่มแต่งกินข้าวเสร็จอ่ะแปดโมงครึ่งเริ่มเริ่มแต่งใช่ไหมแต่เบฟอะเริ่มแต่งพร้อมกันแต่เบฟไม่ได้ถ่ายซีนที่สาม เบฟไม่เคยถ่ายซีนแรกเลยถ้าถ้าวันไหนติดผมแล้วเบฟก็ต้องใส่ทั้งวัน
ติดผมก่อน
ใส่ทั้งวันยาวไปยันแบบว่าสี่ทุ่มก็มี
จริง เก่งมาก จริง
แต่เราไม่เป็นไรเราชอบอยู่แล้ว
แล้วกิน
ไม่ถึงเราชอบยังไงชอบแบบอย่างนี้เหรอ
มันเหมือนมีใครกระชากหัวให้รู้สึกมีสติตลอดเวลา
อ๋ออ๋อ
ดึงตึงเลยครับดึงตึง ดึงตึงเลย
อ่า แต่มันไม่มีมันไม่มีผลต่อการแสดงหรอกเพราะมันต้องมีความกังวลแล้วมัน
มันตึง
มันมันถึง
อ๋ออาจจะมีบ้างเล็กน้อยแบบสติปัญญาอาจจะแบบหายไปบางช่วง
รอดูในซีรีส์ครับว่าจะเป็นยังไง รอดูซีรีส์เป็นไง
ไม่แต่มันตึงจริง
จริง
แล้วมันยากมาพอมันหกวิมันตึงมันต้อง project หน้าให้ดูแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะถ้าภาษาปัจจุบันคือแบบอ้อนตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋อคือตาโตตลอดนะครับว่าโดนดึง
อ๋อไม่ต้องไปเกาหลีหรออย่าง
มัน
ใช่
ไม่
เงี้ยหรอ
ไม่ต้องเกาหลีตึงเลย
ต้องไม่ต้องเราอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา
แบบตึงเลย
เออเออ
เออ
อาจจะเป็นผลดีแต่ว่าเราต้องห้ามลืมยิ้มถ้าเราไม่ยิ้มเราจะเป็นคนเหวี่ยงทันที
จะดูบีนเหรอ
เพราะมันจะอยู่อย่างเงี้ยพี่
ยกนี้ยกนี้
ซึ่งในเรื่องเราต้องทำตัวน่าสงสารนะ
แล้วเราตัวนักสาวเราก็ต้องยิ้มเบา
เพราะเราเป็นนายเอกเราไม่ได้เป็นนางร้าย
ๆใช่
เออ
ซึ่ง
เป็นยากด้วย
นาฏศิลป์ไทยเขาสอนยิ้มในหน้าอยู่แล้ว
ใช่ อ่ะตอนนี้สมมติอ่ะเราสาธิต
ครับผม
เราจิกวิกอยู่แต่ต้องยิ้มแล้วก็ต้องแบบว่า
จิกวิกอยู่
ข้อสะพานให้เขาว่าเออ
เออน้องสะพานน้องสะพานอ่า
อ่ะทำไงทำไง จิกวิกอยู่จิกวิกอยู่ด้วย
ตัวจิกวิกอยู่ตาโตด้วยตาโตเออ
อารามลาม
ลำ
เออ
ลำด้วยตาโตด้วยตาโตด้วย
อันนี้อันแป๊บนึงพี่ก็ถามตรงๆเลย อันนี้เราจะทอดสะพานหรือเราจะสิ่งเขาลูกดูหน้าเราเหมือนจะคิดเลยลูกเบฟเบฟสิเบฟเราเป็นนาง
ตาตาตาแบบเนี้ย
เป็นนางเอกต้องยิ้มด้วย
ทุกคน ทุกคนฟังนะการนาฏศิลป์เนี่ยสมัยก่อนอ่ะเป็นการรำระยะไกล
ตาแบบเนี้ย
เปรียบเสมือนเปรียบเสมือน
อ่า
on stage สมัยนี้เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันต้องชัด
อ่า อ๋อ
เวลาเราเขินเนี่ย
ต้องไกลๆต้องไกลๆใช่
อ๋อแสดงว่าบัตรบัตรห้าร้อยเห็นแน่นอน
เห็น
นู่นนู่น ใช่ ไปถึงนู่น
แล้วเวลาเวลาแต่งหน้าแบบว่าเครื่องเต็มนะ เวลาเจอหน้าเขาทีไรนะ reaction แรกอ่ะไม่ใช่คำว่าสวย
จะเป็น
ว่า
อุ้ย
แป๊บนึงตกลงใครเป็นผี พี่พี่เรามองแล้วนะบิลลี่กับเบฟ
ไม่ใช่คำว่าสวย
คุณว่านายเป็นวิญญาณเนี่ยตกใจ
อ้าวเหรอ
ชีชีจะอุ้ย
อ๋อ
อุ้ยสวยอ่ะ
มันจึ้งไงมันแบบ
เออต่างคนจะ
แล้วก็เกานิดนึงแล้วค่อยโอ้
มันทะลุเข้าตาเพราะว่าในเรื่องเขาเป็นลำผิวขาย
เออ
แบบผิวขาวหน้าขาวอะไรอย่างเงี้ยหน้าฉันคอใครอย่างเงี้ย
อืม ตอนแรกก็เป็น
ใช่ใช่
โรแมนติกตอนนี้คือเป็น comedy
มีมีความ comedy ในเรื่องด้วยครับผม
นี่ไง romantic comedy period น่ากลัวนิดๆน่ารักหน่อยๆ
อืม เราจะได้ดูไอ้คนเนี้ยตัวต่อไปยังไงไอ้ตัวอย่างตัวต่อไปอ่ะ
ตัวอย่างตัวอย่างตอนต่อไปเป็นว่า สิ้นเดือนตุลาเนี่ยทุกคนได้รับชมกันแน่นอนตัว
ใช่
Official Trailer แล้วก็สำหรับอสงไขยเนี่ยสิ้นเดือนตุลาทุกคนจะได้ดูกันแน่นอนเลย
แสดงว่าภาพบิลลี่เบบจะเปลี่ยนไปเลย
ใช่จากเป็น
เพราะอย่างในลางสังหรณ์ก็จะแบบนึง
เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการพิเศษห้าววันนี้ก็จะเป็นว่าหนุ่ม green flag ที่หลงรักคนนี้สุดหัวใจ
เขาจับเขาจับ
เห็นจ้ะเห็นเหมือนกันจ้ะ ไม่ห่วงตัวเลยเหรอ
พอแล้วอย่ามาจับสัมภาษณ์อยู่
เออ
สัมภาษณ์อยู่
อ่ะฝากเราจะได้ดูเมื่อไหร่ ปลายปลายพฤศจิกาเหรอ
ประมาณต้นพฤศจิกาปลายตุลา
ต้นพฤศจิกา
ปลายปากนะ
ครับผมฝากซีรีส์เรื่องอสงไขยด้วยนะครับซีรีส์แนว period romantic comedy น่ารักอารมณ์ดี
ถูกต้อง
ใช่ครับของ BillyBabe เรื่องใหม่ครับผมได้พี่ใหม่จากบุพเพสันนิวาสเป็นผู้กำกับนะครับก็สามารถติดตามได้เลย
ครับผม เร็วๆนี้ครับสิ้นเดือนตุลาเจอกันครับ
ครับขอบคุณครับเดี๋ยวงานหน้าเราค่อยมาจิกเรื่อง เอ็น ซี กันแค่รูปห้า พี่มั่นใจว่าหนูทำได้
<laughs>